ชาติการนะครับมารอบที่3นะครับ วันนี้มาลองกลางสวนเลยนะครับของ นายท่านนะครับผม ชุดนี้นะครับ 13,500 บาทนะครับผม BV นะครับ15 นิ้ว แล้วก็กลางจะเป็น12ครับผมอยู่กลางสวนเลยนะครับ
เจดีย์ เป็นศูนย์
ตัวนี้เสียงลอยออกมา ไกลมากนะครับ ตัวนี้เบสนะครับ
ที่ลูกได้มา
ผมบอกได้เลยว่าที่กว้างๆ360 องศานะครับ ตัวนี้ครอบคลุมได้เลยนะครับ
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเนตรพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญ
ครับฟังเสียงนะครับหลังคานะครับ ต้องคอยเบานะครับ เบาวอลลุ่มด้านหลังนะครับ ให้มันเข้ากับหลังคาเรานะครับ เดี๋ยวก็ได้ซ่อมหลังคากันใหม่นะครับแคกๆนะครับ มีน็อตอยู่ข้างบนหลังคาในร่วงลงมาแน่นอนนะครับ จะเปิดดังๆนะครับผม โอเคกลาง
ความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
นะครับมาในแบรนด์ NP นะครับตองซาวนะครับ NP คือณัฐพลออดิโอนะครับผมแบรนด์ของ ผมเองเลยนะครับ มีอะไรก็โทรเข้ามานะครับ 0931178684 กลาง 12 นะครับ เบส 15 โอเคนะครับ พร้อม pre มาบลูทูธได้เลยนะครับ กับ power นะครับ ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ
ภวันตุเม
เสียงถูกใจนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับจะได้ก็โทรเข้ามานะครับจะพี่น้องเจ้าเหนือเนาะจะได้ก็ขึ้นกันแหมรอบหนึ่งก็วันที่เช้าไปนะครับโอเคขอบคุณครับนะครับ FC ผมนะครับตองไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เรามาบุกถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มสัก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะเขย่าหลังคา ที่เพชรบูรณ์หล่มสักกันได้ประมาณไหนนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งอยู่ที่ร้านอยู่ใกล้ๆ สะพานตรงนี้นะครับ เป็นแยกออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับผม ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเบาๆก่อนเนาะมาคุยกันก่อนนะครับ ชุดนี้13,500 บาทนะครับยังเหลือถึงปีใหม่นะครับ ปีหนึ่งตัวนะที่ผมเอา มาส่งนะครับที่ R เขานะครับ แล้วก็จะมีpower นะครับ NP Audio ของผมเองเลยนะครับ PA 6000นะครับ1ตัว แล้วก็จะมีตัวเสียงกลางนะครับ 12 นิ้วนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็เบสออเดอร์6นะครับ ตัวนี้เลยเป็นยี่ห้อ NP ของผมเองนะครับ NP Audio นะครับ ด้านหลังเป็นเพจเหล็กอยู่แล้วเนาะตามนั้นเลยนะครับ เสียง
ความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา ยสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัพปโตนรุตตโม มหาลาภ
เขามี NPE อยู่แล้วนะครับ เสียงกลาง 15 นิ้วนะครับ มีตัวเดิมอยู่แล้วเนี่ยครับ เอามาผสมลงตัวกับตัวของผมอันใหม่ได้เลยนะครับ ใช้เงินแค่หมื่นต้นๆนะครับผม ยังไงโทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับ ต้องถามสัมภาษณ์อานะครับ ดูมานานเนาะ
ดูนานแล้วครับ
<laughs> ถูกใจนะครับ
ถูกใจครับผม
โอเค สมคำล่ำลือนะ
เยี่ยมแล้วผมคำล่ำลือครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
เดี๋ยวผมจะพาออกไปฟังไกลๆนะครับ
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่ขอ มา ปัดเป่าความจน คนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
เขาเป็นตำรวจอยู่ที่
ให้ลูกรวยกับเขาบ้าง
เพชรบูรณ์นะครับ
ให้สมคำว่า
ยังไงก็แวะเข้ามานะครับฟังเสียงได้เลยนะครับ
หลวงพ่อ
ตรงนี้นะครับออกจากสี่แยกที่จะไปเขาค้อนะครับ
รวย
โอเคนะครับมาหลังนี้เลยเป็นร้าน
ฝากใจ ให้วัดตะโก
ขาย
แผ่บุญบรรดา
ทุกอย่างนะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพี่พจน์นะครับ กับฝากช่องต๋องไข่สะเทือนด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ ช่องผมนะยังไม่ฝากด้วยวันนี้มาที่เพชรบูรณ์อีกหนึ่งเจ้านะครับ บ้านนาทรายนะครับ ติดตามเรามานานนะครับ วันนี้สั่งส่งถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องโอนเงินนะครับของผมฟังเสียงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่บ้านนาทรายเสียงจะเขย่าหลังคาพี่เขาได้แค่ไหนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้โหมีชุด อยู่แล้วที่บ้านนะครับ โอ้โหชุดใหญ่โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับชุดเล็กเรา โอเคขอบคุณครับ ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับผม ชุดนี้นะครับ 13,500 นะครับ เสียงลอยออกมาได้ไกลมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมอัดเต็มๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงนะครับ ยังเหลือนะครับ โทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับผม ให้อีก50ชุดนะครับ ใครเร็วใครได้เนาะตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับยังเหลือนะครับมาใต้แบรนด์ NP นะครับ ตองซาวนะครับผมเป็น NP แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจดชื่อบริษัทกันนะครับผมแบรนด์เราติดเรียบร้อยนะครับผม โอเค เสียงถูกใจนะครับกับเงินอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเนาะสบายกระเป๋าโอเค FC เลยนะครับพี่พจน์นะครับตรงนี้ <laughs> โอเคยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมตองไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราบุกที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมเขตติดต่อชัยนาทสุพรรณนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับชุดนี้นะครับ 17,900 บาทนะครับผมได้ทั้ง mix นะครับได้พร้อมเลยนะครับตัวนี้จะเป็น10 นิ้วนะครับงานไม้อัดแท้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่นี่จะดังขนาดไหน นะครับเสร็จนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับผม ชุดนี้นะครับ
ยัง มันดิน
มิกเซอร์1 ตัวนะครับ
ชี
pre cross 1ตัวนะครับผม power นะครับ 1ตัวครับผมเราจะเป็น
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
เบสนะครับ
ลูกมันคนจน
ออเดอร์6 15 นิ้วนะครับเสียงกลางนะครับ10 นิ้วนะครับผม
ขาดกำลังใจความหมายไม่พอ
หรือ 12 นิ้วในอนาคตนะครับ
นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
ห้องคาราโอเกะนะครับตรงนี้นะครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อ
เบาๆก็เพราะนะครับตัวนี้นะครับ
สาร
เบาๆก็โอเคเลยนะครับอัดหนักๆกลางแจ้งได้เลยนะครับมีวิธีการต่อนะครับผมจะไปต่อถึงหน้าบ้านนะครับติดตั้งก่อนนะครับแล้วค่อยจ่ายเงินกันถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
เป็นศูนย์รวม
เสียงผมบอกได้เลยว่า
ภาชี
ประทับใจลูกค้าแน่นอนนะครับยังไงมากับผมต๋องนะครับไข่สะเทือนนะครับช่องผมนะครับผม
ที่ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ที่บนเหรียญจะนั้นจนขึ้นคอ สมเด็จทันตา ที่ขอเงินว่า ปัดเป่าความจน
ตัวนี้จะเป็นห้องแค่5 เมตรคูณ3 เมตรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ผอ.นะครับถูกใจนะครับผอ.ครับ
ใจถูกใจใช้ได้
โอเคขอบคุณมากครับเสียงผอ.เพราะมากนะครับไม่รู้จะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
จะมาเจ้าฟันให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ FC ตองไข่สะเทือนทุกคนนะครับกับพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เราติดตั้งที่จังหวัดมโนรมชัยนาทนะครับผม
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สมเลดพันล้าน
ตัวนี้จะเป็นชุดที่ใส่
ที่พ่อมือขวา
cross กับ มิกเซอร์ลงไปนะครับ
ปัดเป่าความจน
เดี๋ยวเราไปดูนะครับชุดนี้นะครับ
วอนพ่อช่วยดล
พร้อม rack นะครับพร้อมไมค์พร้อม mix นะครับ
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ตัวนี้จบอยู่ที่
ให้สมคำว่า
23,900 บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่
ศิษย์หลวงพ่อ รวย
23,900 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งเนาะตัวนี้นะครับ
ฝากใจโซโซ
ยังไงลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาโทรมาถามกันได้นะครับ 0931178684 นะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆวันนี้มายันมืดเลยนะครับวันนี้ติดกัน 2 เจ้า
ให้วัดตะโก แผ่บุญบ้านนา สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ
วันนี้ผมตัดที่ cross นะครับ ผมตัดความถี่ที่ cross เนาะ นี่เบสนะครับดูเสียงหลังคานะครับ
สาธุสาธุสาธุสา
ผมตัดเสียงที่ cross นะครับแล้วก็เรามาปรับนะครับที่ mix ได้เลยนะครับเพิ่มเบส เพิ่มกลางเพิ่มแหลมนะครับผมตัวนี้นะครับเสียงที่ออกมาเบสนะครับดูนะครับเพิ่ม หลังคาปื้ดเลยนะครับเรามาแต่งตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
กลาง แหลม
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้าน
โอเคนะครับลูกค้าจะได้นะครับ
ที่
23,900 ลูกค้าจะได้มิกเซอร์นะครับตัวนี้นะครับบูเอฟเฟกแท้1ตัวแล้วก็ได้ปลั๊กโหลดไฟนะครับ cross นะครับแล้วก็จะมีตัว power นะครับ1ตัวแค่นั้นเลยนะครับเอาอยู่นะครับกับตัว เบสนะครับเป็น BV เนาะตัวนี้ครับแล้วกลางก็เป็น12นิ้วหัวจรวดเลยนะครับ อย่างละ2ใบ โอเคนะครับยังไงก็โทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยนะครับเสียงถูกใจนะครับที่มโนรม
ได้ครับถูกใจครับผม
โอเคขอบคุณมากเลยครับติดตามเรามานานแล้วเนาะวันนี้ได้มาเจอกันที่บ้านนะครับผมขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ
ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำพา
ครับ FC ทุกท่านนะครับผมตองไข่สะเทือนนะครับลุยภาคเหนือกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนหลังเขาจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่นครไทยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเขย่าหลังคาโรงเรียนได้ขนาดไหนครับชุดนี้ 13,500 เหมือนเดิมนะครับยังเหลืออีกนะครับอีกประมาณ50ชุดใหม่นะครับโทรเข้ามาได้นะครับ 0931178684 นะครับที่โรงเรียน หลังเขานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับนครไทยนะครับเสียงที่ออกมานะครับลอยๆไกลๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ ชุดนี้ 13,500 บาทนะครับมีค่าจัดส่งนครไทยอยู่ที่500 บาทนะครับเก็บเงินหน้าบ้าน 14,000 ถ้วนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเรื่องระยะทางใกล้ๆนะครับ
ที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณนิพา สัมปโต นฤตโม มหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเม สาธุสาธุสาธุ โคโยตีคือเปลี่ยนสุดเนาะบาดนี้เนาะ คือใส่ขาเหงา โคโยตีถือไปไหนโคโยตี ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ
โอเคนะครับได้ power 1 ตัว pre 1ตัวนะครับเบส BB 2ใบแล้วก็กลาง12 นิ้ว2ใบนะครับพร้อมสายนะครับพร้อมเปิดนะครับผมชุดนี้ยังเหลือนะครับโทรเข้ามานะครับ0931178684นะครับก่อนปีใหม่ผมให้อีก50ชุดนะครับใครเร็วใครได้เนาะตรงนี้พี่เขาตามเรามานานแล้วนะครับตรงนี้นะครับเสียงที่ออกมาเป็นไงบ้างครับพี่สุดยอด สุดยอดครับผมโอเคถูกใจเนาะ